มันเจ็บช้ำโอ้ยมันเจ็บช้ำ เอาล่ะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ <laughs> น่าจะรู้ความเจ็บช้ำอยู่ข้างใน <laughs> ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <laughs> คลิปนี้จะมีแต่ความเศร้าโอ้อันนี้มีอะไรเนี่ย อันนี้มีตั๋วเอาไปเอา ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยตั๋วเนี่ย ความรู้สึกแบบมันจุกอยู่ในอกด้วยแบบโอ้พยายาม เครียดไหมกูฟาร์ม cat food มาประมาณอาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์ด้วย แล้วพอสุ่มไปปุ๊บเหมือนแบบเหมือนที่เราทำมามันเสียเปล่าเว้ยอย่างน้อยปลอบใจกูสักตัวหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ <laughs> มันโคตรจะเจ็บเลย <laughs> เจ็บยิ่งกว่าเขาไม่รักก็เพราะว่าเขาไม่ให้เดี๋ยวเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยจัดทีม และก็ sniper นี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่พอโอเคอยู่นะเพราะว่ามัน stun ได้ทุกตัวก็โอเคอยู่ แต่ Uber มาให้กูสักตัวนึงก็ได้ไม่ต้องตัวในตู้ก็ได้ตัว uber rare สักตัวอ่ะแค่นั้นแหละ ให้มันคุ้มกับ 1,500 กูที่กูฟาร์มมาอย่างยาวนาน แล้วมึงคิดว่ารอบหน้ากูจะได้ไหมเนี่ยโอ้โหเกลือเค็มบาดใจไตถูกตัดเอี้ยอะไรวะเนี่ย เริ่มหมดกระจิตกระใจกับการสุ่ม มันเกลืออะไรประมาณนี้ มันเกลืออะไรขนาดนี้ ให้ตายเถอะ ไอ้เหี้ยมีตัวอะไรออกมาเลยเหรอนอกจากฮิปโปอ่ะ โอ้บ้าน่ะไม่มีตัวอะไรออกมาเลย โอ้จะง่ายเกินไปแล้ว เอางี้กู AFK ตีบ้านเลยดิเนี่ย กู AFK fishing ไอ้เหี้ย ก็โอเคอยู่ มีอะไรให้เราเล่นบ้างวะ แล้วก็มีเฮ้ย Heavenly Tower หอคอยสวรรค์เนอะโอ้ที่จะบ้าไปเลี้ยวนะ ไหนดูซิว่ามันจะให้อะไรเราบ้างก็คือเราจะการันตี Pick up Speed 1 อัน ฮะ คืออะไรไหนลองสิอ๋อมันก็จะประมาณนี้ก็เล่นได้ไปเรื่อยๆใช่ไหมว่าจะไปไกลสักเท่าไหนเราก็ต้องไปลองกันเลยสิครับรอที่อะไรเข้าไปเลยดีกว่าอุ้ยเฮ้ยเท่ว่ะ เจ็ดเคชั้นที่1เลือดแค่ 5,000 กูบอกเลย easy เข้าไปเลยตีบ้านมัน ไหวไหมถามใจเธอดูแล้วจะรู้ว่ามีใครอยู่ แต่กูก็คิดไม่ออกว่ากูจะพูดอะไรต่อไปเดี๋ยวไม่ใช่ มาฟันเข้าไปเลยโอ้ย ฮิปโป ฮิปโปโผล่มาในตอนนี้มาเฮ้ยบ้านะ ไหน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  ขอโจโจ้สักตัวนึงได้ไหมนี่โจโจ้ไปแล้ว มา sniper มาเลยแมว sniper sniper พอกูผลิตตัวปุ๊บไม่กระแตกทันที เอ้ย อ่ะอันนี้มา ชึบนี่ตึนตึนดื้อดึนดึนดึนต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 ึนดึนแล้วก็ยังเจ็บช้ำไม่หาย อ่ะอันนี้มา ภาพ จำยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่จาง จำยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่ต่างงามเงียงานในเนื้อ ว่างาน วันแน่เนื้อนนางลองเฮียเลยแหละไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตู้นี้ไม่ได้กูจะเอาตู้หน้าเฮ้ย เออมา ไม่มีตัวไม่มาทำคลิปเลยอ่ะอาจจะแบบ ได้ตัว uber rare แบบจริงๆไงจะมาขิงอ่ะจะมาอวดแบบโอ้ยกูได้ตัวดีอย่างงี้สักหน่อยไม่ได้แผนดับฝัน ฝันกูสลาย
Amogus.
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเมือกูจะนึกออกแล้วมันจะเป็นสาย angel บ้างนี่ โอ้ กูก็ว่าทำไมไม่เคยเจอประเภทนี้มันเป็นสาย angel นี่จะใช่พวกทูตสวรรค์น่ะฮิปโปทูตสวรรค์ อ้าวตายง่ายอย่างไรไอ้เหี้ย เฮ้ย The Rich Cat Rich Cat แมวรวย แมวร่ำรวยกระดกลิ้นด้วยนะกระดกลิ้นด้วย ร่ำรวยเฮ้ยมันปล่อยไอ้ขี้ออกมาก่อนเลยว่ะเอ้ยมึงคิดว่ามึงเจ๋งขนาดนั้นเลย เคต้องเจอกับผีเนี่ยมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย อีก เห็นไหมเอาผีกูหยอกเทียวตายห่าเลยกว่ามันจะได้การได้งานกับชีวิตนี่มันต้องเสียเวลาไปสักเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย มึงส่งหมีมาเลย ฝูงกระรอกฝูงกระรอกฝูงหมี มาเลยไปเลยก็ต้องเจอกับโจโจ้ถึงแม้มันจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเถอะเฮ้ยนี่ไอ้ เฮ้ยแมงมอดมา มอทรา บางคนอาจจะสงสัยทำไมกูต้องเรียกว่าแมงมอดมันคือมอทราไงผีเสื้อกลางคืนผีเสื้อกลางคืน ไหนไหนลองพูดสิมอทรา กระดกลิ้นด้วยนะกระดกลิ้นด้วยไหนลองพูดอีกทีนึงอีกทีนึงมอทรา ไปฝึกกันเยอะๆจิ้มจิ้มเฮ้ยเอ้าได้แล้วเฮ้ยเกือบแล้วกู โอ้จบแล้วมั้งเนี่ย กูจะเดินถึงอะโอ้ยเฮียเฮ้ยมึงดูแมวมึงดูแมวเหลี่ยมกูดิเฮียแม่งมาเป็นระเบียบเลยว่ะอุ้ย เอาว่า ด่านนี้ไม่ธรรมดา ด่านนี้เป็นปัญญาอ่อนเดี๋ยวเฮียไม่ใช่ เราจะต้องส่ง นี่ไปเหมือนเดิมละโจโจ้นะเพราะมันเป็นตัวที่ตีเร็วที่สุดละไม่ใช่ผมหมายถึงแบบ ตีบอลโอเคว่ะไม่ใช่แต่ไม่ที่สุดนะเออไม่ที่สุด ที่สุดก็ไม่แมวนินจาไง นี่ไงส่วนไอ้ช้าที่สุดก็ไอ้เฮียนี่แหละมันต้องไปสงสัยใครเลยเนี่ยเฮ้ย และเอเลี่ยนมันเกี่ยวเฮียอะไรกับนางฟ้าเนี่ย จะบ้าตายนะ นี่มึงยำรวมกันมาอย่างงี้โอ้ย what the fuck อ๋อเอเลี่ยนก็อยู่บนฟ้าเหมือนกันเอออะไรประมาณนี้ละมั้งเออตันกะอะไรของแมวก็ไม่รู้ สวรรค์ชั้นที่6ตึมตึมดื้อดื้อดึนดึนตึมตึมตึมดึนดึนเฮ้ย ถ้าเกิดกูลองผลิตแต่ไอ้เคียนี่ปะ นี่ กำแพงอะ เขาเรียกว่ากำแพงนี่ไงกำแพง กำแพงเออผลิตไอ้นี่แซมไปด้วยนี่กำแพงแมวไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยร้ายกาจ ร้ายกาจเป็นไงเออช่องกูนี่กระดกลิ้นแบบ นึกไม่ออกไอ้เหี้ยอ่ะ ส่งแมววันคิรีไปด้วยไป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 เอาไปให้หมดไปให้หมดหมดเราต้องการแมวกำแพงเพิ่มอีกมหาศาล นี่แล้วก็ตายหาหมดเลยทีเดียวเชียวไอ้เหี้ยกูทำไปเพื่ออะไรไปเรื่อยผลิตไปเรื่อยๆแล้วก็เปียงเข้าไป1 เม็ด อ้าวแตกก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้กูก็ยังเศร้าอยู่เหมือนเดิมเลย1,500 Cat Food กูไม่ได้อะไรเลยอ่ะก็ นั่นแหละนะขอให้พวกมึงเกลือเหมือนกูทุกคนแหละบ๊ายบายชั่ว